ควีนทั้งทางช่องเจ็ด เอช ดี แล้วก็ทางเอ่อ YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีมีการเทรนด้วยนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เทรนในแอปดำ เดี๋ยวจะมีเหมือนจะมี keyword แล้วก็จะมีแฮชแท็กอยู่ ใช่ ทานข้าวแล้วเรียบร้อยค่ะ ทานข้าวแล้วเรียบร้อย หนูใส่เสื้อหนังแล้วหนูเหมือนถังขยะถุงสีดำหรือเปล่า หนูเหมือนถุงขยะสีดำไหมอะไม่เหมือนใช่ไหมคะ รับไปไหน วันนี้เราจะไปนั่งดู อี พี หกด้วยกัน ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่แน่อาจจะมีไลฟ์คู่ด้วยกันในอ่า TikTok ของบริษัทอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเวลาได้ไหมเพราะกลัวว่าถ้าดึกเกินไปทุกคนอาจจะเพลียแล้วหลับแล้ว แล้วก็ทั้งวันนี้ได้ดู อี พี หกด้วย พี่ชาวีจะใส่สูททำไม เฮ้ยแต่เมื่อวานหนูไม่ได้ใส่สูทแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนอยากเห็นหนูใส่สูทอีก ไม่หลับใช่ไหมคะ ยังค่ะยังไม่นอนโอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งทางบ้านดำอีกทีหนึ่งว่าจะมีการได้มาไลฟ์คู่ใน TikTok ของบริษัทไหม แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปมาเอ่อมาขิง เอ้ย ไม่ใช่ มาเอ่อมาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเอ่อพี่เหนือมารับมารับเอ่อเดี๋ยวเราจะมีอาจจะมีคอนเทนต์ในรถนิดนึง สักเพลงไหม ทุกคนอยากให้แบบมีคอนเทนต์สักเพลงไหมตอนเรานั่งรถไปด้วยกัน มาขิงไหมไม่ใช่ ไม่ใช่มาขิง ไม่ได้มาขิงไม่ได้มาขิงพูดผิดพูดผิดหนูพูดผิดค่ะ <laughs> สักเพลงเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวทุกคนรอ รอสักเพลงหนึ่งโหโอเคได้ ทานข้าวแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคนทานข้าวกันแล้วหรือยังคะเมื่อวานอ่ะ หนูแบบขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยที่แบบมารอตั้งแต่เช้า ถึงแม้ว่าแบบค่อนข้างที่จะเสี่ยงว่าจะได้เจอเราแบบใกล้ๆไหม เพราะว่าทางงานค่อนข้างที่จะมีแบบหลากหลายศิลปินมากๆ มีทั้งอินฟู มีทั้งเอ่อดาราศิลปินค่อนข้างเยอะมากๆเลย คือขอบคุณทุกคนมากๆที่มา มารอเจอเมื่อวานนี้ แล้วก็ขอบคุณเอ่อทางทีมหน้าจอมากๆที่แบบช่วยกันเทรนสุดๆเลยแบบหนูก็พยายามแบบลงรูปช่วยกันเทรนทุกคนด้วยแต่เมื่อวานค่อนข้างที่จะเออวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเออเราต้องแบบว่าคอยคอยเช็คคิวอะไรอย่างนี้ด้วย แบบเรามีไปสัมภาษณ์ต่อหลายๆที่อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนแบบได้เราได้มีใครไม่ได้เจอไหมหนูแบบ เศร้ามากถ้าสมมติว่ามีใครแบบไม่ไม่ได้แวบเจอเลย หนูพยายามแบบโบกมือหาทุกคนแล้วจริงๆอ่ะหนูว่าหนูไม่รู้ว่าเขาคือแฟนคลับเราหรือเปล่าแต่ว่าหนูโบกมือให้ทุกคนเลยเพราะหนูกลัวแบบ เผื่อเผื่อชาวเดอร์มาแล้วหนูแบบมองไม่เห็น เกือบไม่ได้เจอเหรอคะ Hi hello ไลฟ์นานหรือยังยังไม่นานเลยค่ะเพิ่งเพิ่งมาไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวก็ใกล้จะลงแล้วเพราะว่ารอ รอพี่เหนือมารับนะคะ ดูสดในแอปแดงได้ไหม เหมือนถ้าดูสดตอนนี้จะเป็นทางช่องเจ็ดหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจแต่ว่าทางช่องเจ็ดจะเป็นอีก อี พี หนึ่งใช่ไหมคะ ไลฟ์ต่อบนรถเหรอเฮ้ยไลฟ์ต่อบนรถก็น่าสนใจนะแต่ว่าไฟมันจะมืดนะสิ แล้วพี่เหนือขับรถมันจะอันตรายนะ หนูก็จะคุยกับทุกคนคนเดียว อ๋อวันนี้คุณแม่ถามหาลูกเขยคนโปรดด้วย ก็เรื่องไปเก็บไข่ใช่ไหมคะ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสได้ ไปเก็บไข่ก็เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์มาฝากทุกคนด้วยนะคะ อีกสักประมาณ สองนาทีคิดว่าสองหรือห้านาทีอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปแล้วแล้วเราก็จะไปเจอกันใน อี พี หก Dangerous Queen The Series คนโปรดของ Queen นะคะฝากด้วยนะคะ อี พี หก แล้วก็เหลืออีกไม่กี่ อี พี แล้วก็จะ จบแล้วเราจะคืนตัวละครแล้วสู่นิยายนะคะ คิดถึงคือรู้สึกว่าแบบคิดถึงคุณควีนเลยอะ เฮ้ย รู้สึกคิดถึงคุณควีนแบบว่าเราปิดกล้องไปนานแล้วด้วย ไว้จะมาเสิร์ฟเป็นคุณควีนให้ทุกคนได้ดูอีกบ่อยๆนะคะ พอทุกคนรู้ว่าชอบเล่นสติกเกอร์เนี่ยทุกคนก็ส่งมาให้เยอะเลยอะ ถึงแม้เมื่อวานทุกคนเห็นไหมเฮ้ย เอ้ยไม่ได้ละเฮ้ย <laughs> หนูลืมตัว <laughs> โอเคค่ะ หนูโดน หนูโดนระงับการเล่นกับหมาแล้วเพราะว่า <laughs> ทำงานตลกเกินไปแล้วตอนนี้ รอแฟนมารับเหรอคะอ๋อ เอ่อรอพี่เหนือมารับค่ะ ไม่คือถ้าเราแยกกันไปอ่ะมันเหงาก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งไปด้วยกันดีกว่า เมื่อกี้หนูพูดถึงไหนแล้วนะคะหนูลืม อ๋อเรื่องเมื่อวานถึงแม้ว่าเมื่อวานหนูจะเสิร์ฟลุคค่อนข้างที่จะหวานแต่หนูก็ยังมีแบบรูปหล่อๆให้ทุกคนได้ชมนะเห็นไหม ผมไม่ได้ติดแอคแต่แอคต่างหากที่ติดผมอ่ะ เป็นไง ทุกคนมีมุกให้ดูให้เล่นอีกไหมคะให้เล่นอยากเล่นมุกอีก อันยองอาเซโย เมื่อวานหล่อมากจริงไหมคือคือคนแรกเลยค่ะที่บอกว่าเมื่อวานหล่อ <laughs> เมื่อวานมีการแบบเอ๊ะมีลูกเล่นนิดนึงลองสลับสลับสับเปลี่ยนกัน วันนี้ <laughs> วันนี้อาบน้ำแล้วก็สระผมแล้วเรียบร้อย เพราะเมื่อวานเป็น feel แบบปาดเรียบรวบตึงนิดนึงสเปรย์เยอะก็เลยอะได้โอกาสได้สระผมอาบน้ำสักที หล่อทุกวัน เหมือนว่าจะถึงเวลาที่จะไปแล้วนะคะแล้วเราไปเจอกันในบ้านดำเดี๋ยวหนูไปปั่นป่วนทุกคนแน่นอนไว้คุยกันในในบ้านดำนะคะแล้วก็รอดู อี พี หก ด้วย เป็นยังไงไหนเล่าได้เลยนะคะ อี พี หก เรามาคุยกันในบ้านดำ อยากเล่นกับน้องมาก จะไปแล้วนะคะทุกคน จิ๊บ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  ไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย